ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวง ชะตาประจำเดือนสิงหาคมนะครับ สองห้าหกสี่ ต้องบอกว่าเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีมังกร ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินการทองนะครับ เรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น นะครับคุณต้องรอบคอบอย่างมากทีเดียวในเรื่องเงินเงินทองทอง วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าสิงหาคมนะครับ ยังถือเป็นวันที่ดีนะครับ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกอึนๆ รู้สึกไม่ค่อย happy มาก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มสดใสขึ้น happy ขึ้นครับ แล้วก็มาช่วงประมาณวันที่หกถึงวันที่สิบนะครับ ช่วงนี้แหละที่ต้องต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินการทองนะครับระวังจะเสียเปรียบเสียรู้คนในเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าไปตกปากรับคำอะไร ที่เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องเงินเงินทองทองเด็ดขาดนะครับพอต่อมาถึงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้าก็รู้สึกจะ happy ขึ้นสบายใจขึ้น นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ต้องระวังเรื่องเงินอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณวันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบ นะครับจะทำอะไรในเรื่องการเงินการทองตัดสินใจอะไรต้องรอบคอบนะ ต้องดูให้ดีนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์ยังคงทับ ลัคนาของท่านอยู่นะครับ ได้เกษตราธิบดีได้ปัญจมหาบุรุษโยก ชะตายังวาสนาดีอยู่ครับ ภาพรวมๆถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายจุกจิกเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ความมั่นคงของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นก็อ่านได้จากดาวทั้งหมดตรงนี้แหละครับ แล้วก็ยังรวมความไปถึงนะครับ การตีโกนของดาวร่วมธาตุดิน ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวราหู แล้วก็ดาว พุธนะครับ ที่จะขยับย้ายอีกครั้งหนึ่งประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคม คือก่อนหน้านี้พุธย้ายเข้าราชาโชคอยู่แล้ว แล้วก็จะย้ายเข้าเกษตราธิบดี ย้ายเข้ามหาอุดอีกครั้งหนึ่งประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคม เท่ากับว่าหลังจาก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคมไปแล้ว ชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมั่นคงแข็งกล้ามากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าที่ผ่านมาความรักของชาวมังกรนั้นไม่โอเคเลยนะครับ มีโอกาสที่จะไม่ได้อย่างหวัง มีคนรักอยู่มีโอกาสที่จะมีปากเสียง หรือมีโอกาสที่จะขัดแย้งหรือว่าเลิกรากันไป แต่ต้องบอกให้ชาวลัคนาราศีมังกรฟังแบบนี้ว่า ดวงความรักในภาพรวมๆนั้นนะครับเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงจริงๆใครที่มีคนรักอยู่นะครับหรือคุยหรือคบหากันอยู่แล้วมันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องเลิกกันไปตามวาระตามรอบวงโคจรของดวงดาว แต่คุณก็จะมีคนนะครับมาชอบมาถูกใจใหม่ๆอย่างแน่นอนเหตุผลเพราะว่าดาวอีกสองดวงนะครับที่เดินส่งผลดีกับชะตาของตัวคุณเองนั้นส่งผลในทิศทางที่เรียกว่าคุณเองนั้นก็มีความรู้สึกว่าเออมันจุกจิกใจไม่ค่อยสบายใจอยู่พักเดียวครับเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรใครที่ความรักไม่ได้ยังหวังหรือมีอันต้องต้องเอ่อขัดแย้งหรือว่าเลิกรากันไปก็จะมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเดินเข้ามานะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่คบหากันอยู่ความสัมพันธ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีหรอกครับนะครับดูยังไงก็จะต้องมีปัญหาต้องมีความขัดแย้งแน่ๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับตามโครงสร้างของดวงดาวตรงนี้ความรักของชาวลัคนามังกรคุณจะเริ่มสบายใจขึ้นแฮปปี้ขึ้นนะครับอย่างมากในช่วงประมาณกลางๆเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับแล้วก็คนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆมาชอบพอมาถูกใจขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี